แต่ด้วยความเคารพพูดกันว่าไอ้คดีฮั้วเลือกสวเผลอๆจะเป็นจุดแตกหักระหว่างศึกสองสี
เขาเริ่มพูดกันหนาหูนะพี่ดนัยและทุกคนเชื่อแบบนั้นด้วย อืม
จะถีบออกจากรัฐบาลก็โอเค
อืม
จะทวงคืนบางกระทรวงก็โอเค
ค่ะ
จะมาเช็คบิลสนามกอล์ฟขอตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ก็โอเค แต่ ถ้ารุกกระทั่งจนกระดานถึงขั้น จะล้างบางสวสีน้ำเงินโอ้โหเขาบอกว่านี่คือจุดแตกหักหรือเปล่า คุณทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
ออกมาให้สัมภาษณ์ชัดเจน กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดีเอสไอ กำลังพิจารณาจะรับ กรณีฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษ
หรือไม่ อืม
ถ้ารับเป็นคดีพิเศษ และเมื่อเรื่องเข้ามือ ดีเอสไอ
ค่ะ
หมายความว่าดุลการต่อรองจะอยู่ในมือของสีแดง
สีแดงเปลี่ยนละเปลี่ยน
ถูกไหมครับ
พลิก
ถูกไหมโอ้โหนี่กะจะล้างบางกันขนาดนี้เลยนะ
ค่ะ เขาวิเคราะห์กันเช่นนั้นค่ะ
กะจะล้างบางกันขนาดนี้เลยนะ
เขาเรียกว่าเล่นแรงมาก เดิมพันสูงอ่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปดูปฏิบัติการทางฝั่ง ไปดูปฏิบัติการทางฝั่งของ ดีเอสไอ เขาสักนิดหนึ่งสิครับคุณทวีสอดส่องและสีแดง
เขา
เขาเคลื่อนเรื่องฮั้วเลือกตั้งอย่างไร เอางี้ ย้อนความกลับไปนิดหนึ่งก่อนดีกว่าไหม
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่3 กุมภาใช่ไหม
ใช่ค่ะ 3 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ
เมื่อวันที่3 กุมภา
ค่ะ
กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดีเอสไอ ได้ทำหนังสือ ถึงประธานกกต.
ประธานกรรมการการเลือกตั้ง
เรื่อง
เรื่องแจ้งความคืบหน้าผลการสืบสวนและขอความเห็นการดำเนินคดี
โอเคเราจะโฟกัสเฉพาะท่อนบนๆก็แล้วกันนะครับ
ไฮไลท์ที่จะบอกเล่าเรื่องราวได้ดีที่สุด
กราบเรียนประธานกกต.
ค่ะ
เรื่องแจ้งความคืบหน้าผลการสืบสวนและขอความเห็นการดำเนินคดี
ค่ะ
หนังสือฉบับนี้อ้างถึง
หนังสือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งรับด่วนที่สุดที่รคจุดๆลงวันที่ 22 มกราคม 2568
ตามหนังสือที่อ้างถึง กกต.ขอทราบรายละเอียดเกี่ยวกับคำร้องแต่ละคำร้องที่ ดีเอสไอ รับไว้ดำเนินการรวมทั้งขอทราบว่า ดีเอสไอ ดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใดแล้วขอให้ส่งข้อมูลภายในวันที่ 24
มกราคม 2568 24
นั่นสิหนังสือฉบับนี้ก็แปลกนะ
ค่ะ
หนังสือฉบับนี้ก็แปลกนะ
ค่ะ
หัวมัน3 กุมภาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ขอให้ส่งข้อมูลภายในวันที่ 24 มกราคม
วันนี้
68
24 มกราคมใช่กุมภาแล้วมาส่งย้อนหลังได้เหรอ
3 กุมภาให้ส่งภายใน 24 มกราคม อ่ะช่างมันเถอะอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้น่าจะเป็น 24
อ๋อเป็นหนังสือที่อ้างถึงมาหนังสืออ้างถึงป่ะ มันเป็นข้อมูลที่อ้างถึงแสดงว่าในข้อมูลที่อ้างถึงเนี่ยเขามีการ refer ถึงฉบับนี้แล้วก็มีการแจ้งให้ส่งข้อมูลภายใน 24 มกราคม 68 แต่ตัวหนังสือที่มาพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
มันเป็นอ้างถึงอันเก่า
หนังสือฉบับ 22 มกราคม 68 ของกกต.เขาบอกว่าขอให้ส่งสิ่งที่ถามไปภายในวันที่
ใช่ ใช่ 24 มกราคม 68
24 มกราคม 68 ดังนั้น 3 กุมภาพันธ์ 68 DSI ก็ทำหนังสือตอบกลับไปที่กกต.
ค่ะแจ้งความคืบหน้าผลการสืบสวนและขอความเห็นการดำเนินคดี
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว หนังสือฉบับนี้ก็บรรยายยาวนะเราข้ามๆไปก็แล้วกัน
ค่ะ
หนังสือฉบับนี้ 3 กุมภาพันธ์ DSI เขาก็บอกกับกกต.ว่ามีคนมาร้อง DSI เรื่องฮั้วเลือกสว3คนด้วยกัน เมื่อ DSI ตรวจสอบข้อเท็จจริง ก็พบว่ามันมี ความน่าจะเป็นตามข้อเท็จจริงที่เขากล่าวอ้าง
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือน่าจะมีการฮั้วจริงๆดังนั้นไปดู
ไฮไลท์
หนังสือหน้าสุดท้ายเลย
ค่ะ
หนังสือหน้าสุดท้ายเลย หนังสือหน้าสุดท้ายเลย กรมสอบสวนคดีพิเศษจึงประสงค์
ที่จะรับดำเนินการสอบสวนในส่วนที่พบการกระทำผิดทางอาญาไว้ดำเนินการเนื่องจากกลุ่มขบวนการมีการวางแผนที่สลับซับซ้อนและกระทำการอุกอาจมิได้เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองมีความเกี่ยวข้องกับบุคคลที่ยังไม่ได้พิสูจน์ทราบอีกจำนวนมากจึงจำเป็นต้องใช้วิธีการรวบรวมหลักฐานเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบร่องรอยการติดต่อสื่อสารเส้นทางการเงินสถานที่จัดประชุมวางแผนสถานที่พบปะติดต่อพิสูจน์ทราบจากกลุ่มบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญด้านไอทีที่เข้ามาร่วมสนับสนุนการกระทำความผิดของกลุ่มขบวนการซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษมีความพร้อมทางด้านบุคลากรและเครื่องมือทางด้านเทคโนโลยีที่จะใช้ในการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ทราบเครือข่ายและองคาพยพของกลุ่มขบวนการทั้งหมด นอกจากนี้พยานสำคัญอาจจำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการให้ความคุ้มครองพยานเพราะเหตุที่พยานอาจเกรงกลัวต่ออันตรายแก่ชีวิตร่างกายประกอบกับการกระทำความผิดทางอาญาดังกล่าวกระทำต่อบทกฎหมายอื่นนอกจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2563 ที่อยู่ในอำนาจหน้าที่โดยตรงของกกต.จึงควรให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้รับผิดชอบในการสอบสวนดำเนินคดีอาญาตามความผิดที่พบดังกล่าวแล้วข้างต้นอธิบายไล่เลียงมาว่าทำไม
หนังสือฉบับนี้ลงวันที่ 3 กุมภา
ค่ะ
สาระมันก็คือ มีคนมาร้อง 3 คน
ค่ะ
ตรวจสอบแล้วพบว่าน่าจะมีการฮั้วเลือกสวจริงๆตามคำร้อง
ค่ะ
ดังนั้น DSI จึงขอรับคำร้องไว้ดำเนินการในส่วนที่
ค่ะ
เป็นความผิดทางอาญา
ค่ะ
แล้วก็ย่อหน้าสุดท้ายเลยหากกกต.พิจารณาแล้วมีความเห็นประการใด กรมสอบสวนคดีพิเศษขอความอนุเคราะห์ให้กกต.ได้กรุณาแจ้งยืนยันมายังกรมสอบสวนคดีพิเศษภายในวันที่
แจ้ง 10 กุมภาพันธ์ 2568
10 กุมภานะ
ว่ามีความผิดอาญาใดๆบ้างก็ให้ส่งข้อมูลมาที่ DSI เลย
10 กุมภาจำวันที่10 กุมภาไว้ดีๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่ากกต.ตอบกลับไป คนตอบกลับไปไม่ใช่ประธานกกต.คนตอบกลับไปกลายเป็นเลขาธิการกกต.คุณแสวงบุญมี
เลขา ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าไอ้หนังสือวันที่3 กุมภาพันธ์ DSI มีการนำเสนอประธานกกต.หรือเปล่า แล้วทำไมคนตอบหนังสือกลับไปจึงกลายเป็นเลขา
เป็นเลขา กกต.
กกต.
ค่ะ
น่าสังเกตนะกกต. DSI เขาบอกว่าให้ตอบกลับภายในวันที่ 10 กุมภาพันธ์
10 กุมภา
ปรากฏว่าคุณแสวงตอบกลับไปวันที่18 กุมภาพันธ์
ช้าไป8 วัน
ไปที่ย่อหน้าสุดท้ายเลย
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอเรียนว่าเนื่องจากเรื่องดังกล่าวไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษได้เรื่องไว้พิจารณาแล้วหรือไม่จึงยังไม่ได้เสนอเรื่องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาตามมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพ.ศ. 2560 จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบลงชื่อนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง อ้าวทำไมตอบไปแบบนี้
ไม่ทราบสิครับ ตอบตรงคำถามหรือถามไม่ตรงคำตอบผมไม่แน่ใจ ดูเหมือนหนังสือวันที่3จาก DSI และหนังสือจากกกต.วันที่18มันไปกันคนละทางนะ
มันไปคนละทางก็ถามอย่างตอบอย่างเอางี้ดีกว่าก็เลยไม่รู้ว่าถามผิด
ถามไม่ตรง หรือตอบไม่ตรง
หรือตอบไม่ถูก
<laughs> น่าสนใจนะแต่เห็นอาการติดชึ่งของกกต.ถ้ากกต.จะยืนยันอำนาจของตัวเอง
ใช่ ก็ต้องยืนยันไปเลย
เรื่อง เลือกสวเป็นอำนาจของผมคุณไม่มีสิทธิ์ยุ่งก็ตอบกันไปให้ชัดเจน
ก็ ใช่แล้วก็ไม่ต้องตอบใดๆกับ DSI ก็บอกก็เป็นอำนาจของผมไง
แต่ลีลาการตอบแบบนี้ของคุณแสวงมันติดชึ่ง
เพื่อ
ไม่ทราบสิครับแต่ดูเหมือน DSI เขาจะมีธงอยู่ในใจผมกล้าพูดดังนี้อย่าปฏิเสธ
เขาตะเตรียมเลยเขารู้ว่าจะมาไม้นี้
ผมดูอากัปกิริยาภาษากายของ DSI และรวมถึงรัฐมนตรียุติธรรมคุณทวีสอดส่องผมมีความรู้สึกว่า ทางฝั่งกระทรวงยุติธรรมคุณทวี รวมถึง DSI เขามีคำตอบอยู่ในใจแล้ว ดังนั้น เขารอหรือไม่รอหนังสือตอบจากกกต.ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เขาทำหนังสือเรียกประชุม คณะกรรมการเขาเรียกว่าคณะกรรมการคดีพิเศษ
ค่ะ
คือกรมสอบสวนคดีพิเศษอธิบดีมีอำนาจก็จริงแต่สุดท้ายปลายทางมันไปชี้ขาดกันที่คณะกรรมการคดีพิเศษ
ค่ะ
คณะกรรมการคดีพิเศษปัจจุบันก็แล้วกันก็จะมี รองนายกฝ่ายความมั่นคงคุณภูมิธรรมเป็นประธาน
ค่ะ
มีรัฐมนตรียุติธรรมคุณทวีเป็นรองประธาน
เป็นรองประธาน
คณะกรรมการมีทั้งโดยตำแหน่งและผู้ทรงคุณวุฒิ
อีก20รวมเป็น 22
ทั้งคณะเนี่ยมีอยู่ 22อยู่22ดูเหมือนทางฝั่ง
ใช่ค่ะ
DSI ทางยุติธรรมเนี่ยเขามีธงอยู่ในใจและเขาเอาแน่
เขาจะเดินต่ออะว่างั้นเถอะ
ผมไม่แน่ใจว่า ก่อน หรือหลัง 18 กุมภาพันธ์ DSI เขาได้ทำหนังสือเรียกประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษ
ค่ะ
นัดประชุมวันที่
25
25 กุมภาพันธ์ก็คือวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เพราะวันนี้24นะพรุ่งนี้25ค่ะ
ต่อไปนี้ คือวาระประชุม 25 กุมภาพันธ์คณะกรรมการคดีพิเศษ เราเอาบังหน้าของวาระประชุมมานำเสนอก็แล้วกันเอามาทั้งหมดเดี๋ยวจะมีปัญหา โอเค ไปดูหัวข้อที่ 10 เหตุที่เสนอขอเป็นคดีพิเศษ
คดีพิเศษแล้วเขามีไล่เรียงในการอธิบาย
ด้วยความเคารพวาระนี้เป็นวาระ ขออนุมัติรับ คดี ฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษ
เป็นคดีพิเศษ
พอไล่ไปถึงหัวข้อที่ 10 เหตุที่เสนอขอเป็นคดีพิเศษ
ค่ะ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะ
เอาเลย
กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการคดีพิเศษพิจารณาแล้วเห็นว่า เรื่องนี้เป็นการกระทำความผิดต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
สุดยอด สุดยอด เป็นการกระทำความผิดต่อความมั่นคงภายในราชจักรขึ้นบรรทัดแรกก็รู้เลย
ชัดใช่ไหม
DSI เขาฟันธงละ
เป็นคดีพิเศษแง่แง่
มันหัวแง่แง่
มันหัวแง่แง่
มีหลักฐานด้วยเมื่อหัวแง่แง่มีหลักฐานด้วย ปัดเข้า
คดีพิเศษเลย
ความผิดต่อความมั่นคงภายในราชจักรเลย
ค่ะ
แล้วก็บรรยายต่อด้วยนะลักษณะของการกระทำผิด
เป็น
เป็นองค์กรอาชญากรรมโอ้โห
มีการแบ่งหน้าที่กันทำมีไฟล์เทคโนโลยีสารสนเทศในการเตรียมโปรแกรมคำนวณการลงคะแนนออกเป็นโพยหัวเพื่อให้ได้ผลลัพธ์จำนวนสมาชิกวุฒิสภาที่ต้องการเตรียมบุคคลที่มาลงคะแนนที่เรียกว่ากลุ่มพลีชีพหรือ voter
กลุ่มพีชีพหรือกลุ่ม voter สมัครไม่ได้ตั้งใจจะได้
ไปช่วยให้ผลักดันคนที่ตั้งเป้าว่าจะได้
สมัคร เพื่อเข้าไปโหวตให้คนที่เขา mark เอาไว้
เขามี list แล้วอ่ะ เขาเรียกพลีชีพ
โอ้โห ภาษาในวาระ ประชุม DSI 25 กุมภาพันธ์นี่มันต่อฝาโลงเลยนะ ใช้ภาษาอย่างนี้แสดงว่าเขาเอาแน่
ชัด ก็ชัดไง
เขาเอาแน่อะ
เป็นคนชัดเจน
ไปดูอีกท่อนหนึ่งไปดูอีกท่อนหนึ่ง
เห็นควรเลยไหม
หัวข้อ 11 ข้อเสนอต่อคณะกรรมการ
อันนี้ตอบโจทย์เลยเห็นควรมีมติให้กรณีความผิดต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
คดีพิเศษ แล้วก็ข้ามไปเลยนะเป็นคดีพิเศษ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
โอ้โห
แค่นี้แหละจบ
ชัดเจนนะ
อ่านเยอะๆไม่ต้องอ่านอ่านบรรทัดบนแล้วอ่านข้างล่างได้คำตอบสุดท้าย
แค่นี้พอละ โอ้โห เป็นความผิดต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พฤติการแห่งคดี มีการแบ่งหน้าที่กันทำลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรมโอ้โห
แรงนะ
ดังนั้นผมจึงเข้าใจได้ว่าทำไมสว
เดือด
ศุกร์เสาร์ที่ผ่าน
<laughs> ไม่เป็นอัน
มาเขาไปรวมกันที่โรงแรมสวนสนปฏิพัฒน์หัวหิน
สงบนิ่ง ค่ะ
ผมจึงไม่แปลกใจว่าทำไมสวที่ไปรวมกันที่โรงแรมสวนสน
อยู่ไม่เป็นสุขอ่ะ
เขาอยู่ไม่เป็นสุขแล้วเขาเดือดพลั่กเลย
ต้องแถลงข่าวด่วนอ่ะ
วันศุกร์21เรียกแถลงข่าวด่วน
ค่ะ
ไม่ได้เชิญนักข่าวไปทำข่าว
ค่ะ
เขาใช้วิธีแถลงข่าวแบบไหน
เดี๋ยวนี้สบายไง
เขาใช้วิธีไลฟ์สดๆจากโรงแรมสวนสนปฏิพัฒน์ไลฟ์สดๆเลย
พอ20 21เขาบอกเขาเป็นการประชุมของเขาอ่ะเป็นประชุมแบบปิด
เป็นการประชุมภายในเขาไม่ได้เชิญนักข่าวไปทำข่าว
ใช่ประชุมปิดประชุมลับ
เมื่ออยากจะแถลงข่าวด่วนทำอย่างไรเขาไลฟ์สดเลย
โลกของเทคโนโลยีทำได้
โอ้โห ไปดูบางวรรคบางตอนของวันศุกร์ 21 สักนิดสิครับว่ามันเดือดพลั่กขนาดไหนไปเริ่มกันที่ พันตำรวจเอกกอบอัจนากิติ
อ่ะไปดูเชิญค่ะ
การที่จะมากล่าวหาว่าองค์กรของรัฐซึ่งมีหน้าที่ ใช้อำนาจทางนิติบัญญัติแทนประชาชนเนี่ย เป็นกระบวนการที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย มีความมุ่งหมายไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นการกล่าวหาที่เป็นการใส่ความ มันผู้ใดก็ตามที่ใส่ความว่า สมาชิก วุฒิสภาที่ได้มาครั้งนี้เนี่ยได้มาโดยไม่มีความมุ่งหมายตามรัฐธรรมนูญเข้าเป็นสมาคมอ้างยี่หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับเป็นการใส่ความให้เกิดความเสียหายและเป็นการบั่นทอนความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนในกระบวนการนิติบัญญัตินะครับวันผู้ที่กระทำการตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีความรับผิดชอบ ในการกระทำที่ตัวเองได้กระทำไม่ว่าจะเป็นเอกชนก็ดีหรือหน่วยงานของรัฐก็ดีหรือเป็นผู้บริหารบ้านเมืองก็ดีก็ต้องรับผิดชอบ ในการกระทำที่ตัวเองได้กระทำไปนะครับเพราะฉะนั้น
โอเคพอแล้วครับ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 
อืม
ใช้คำว่ามันผู้ใด
อืม
โอ้โห
ไม่ผู้หนึ่งผู้ใดนะมันผู้ใด
มันผู้ใด
ไม่ใช่ผู้หนึ่งผู้ใดเออ
มันผู้ใด
เออ
ไปกัน อีกตอนหนึ่งพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานสว
รองประธานคนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่ง
ค่ะ เชิญค่ะ
ประกาศอย่างไรเมื่อวันศุกร์เชิญครับ
ตั้งใจฟังนะคะ
สอบสวนแล้วก็ตรวจสอบการเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญนะครับเป็นอำนาจของกกต.ซึ่งเป็นองค์กรอิสระ ที่ได้รับเรื่องราวไว้แล้วแล้วก็ได้ดำเนินการตรวจสอบ แล้วเราเองในฐานะวุฒิสมาชิกเนี่ยนะครับ เมื่อได้รับการรับรองจากกกต.ได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่อย่างเตือนก็ให้ความร่วมมือกับกกต.มาโดยตลอด ครับและกกต.ก็ได้ดำเนินการติดตามสอบสวน เรื่องนี้อยู่โดยตลอดแล้ว นะครับ และในขณะเดียวกัน
ใช่ เอ้ย
ด้วยความเคารพไม่ใช่พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ ฟังปากผมก็แล้วกันฟังจากปากผมก็แล้วกันนะ คือเมื่อวันที่ 21 เนี่ยพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์เนี่ย บอกว่า อำนาจทั้งหลายทั้งปวงเป็นของกกต.เลือกสวจะฮั้วไม่ฮั้วจะผิดไม่ผิดจะชอบหรือไม่ชอบมันเป็นอำนาจ
ของกกต.
ในการตรวจสอบของกกต. DSI อย่ายุ่ง
อืม
พูดแค่นั้น
อืม
เมื่อสักครู่บนจอไม่ใช่พลเอกเกรียงไกร คิดว่าไม่ใช่นะ
ค่ะอืม
ไม่ใช่พลเอกเกรียงไกร ไม่เป็นไรเจาะลึกทั่วไทยอย่างนี้ได้ทุกวันอยู่แล้วล่ะ นะโอเค แต่คราวนี้อีกไฮไลท์ที่ต้องบันทึกไว้ขยับมาวันเสาร์ที่ 22
อืม
วันเสาร์ที่ 22 พลเอกเกรียงไกรตั้งโต๊ะแถลงอีกรอบหนึ่ง
โหนี่ดุเลย
แกบอกว่า 1 สวจะตั้งทีมกฎหมาย แล้วแจ้งความเอาผิดคนที่กล่าวหา ว่ามีการฮั้วเลือกสว
อืม
2 สวจะเข้าชื่อกันขออภิปรายรัฐบาลโดยไม่มีการลงมติ ธง ในการเช็คบินในการอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติก็คือทวีสอดส่องและใครที่อยู่ข้างหลังทวีสอดส่องขู่ข้ามไปถึงนายกด้วยหรือเปล่า
อืมหรือเบื้องหลังอืม
และ 3 จะเข้าชื่อกันยื่นคำขอยื่นคำร้องผ่านประธานวุฒิสภาไปถึงศาลรัฐธรรมนูญให้ถอดถอนทวีสอดส่องและใครก็แล้วแต่ที่อยู่เบื้องหลังทวีสอดส่อง
อืม ดุไหมล่ะ
เล่นกันแรงพักสักครู่
22 ดุอ่ะพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อค่ะ
เราเอง